มาที่สรุปผลแล้วนะครับ รังสี UVC นะครับที่อยู่ในช่วงความยาวคลื่น 200 ถึง 280 นาโนเมตรเนี่ย สามารถทำลาย ความสามารถในการ ขยายพันธุ์เนาะ reproduction ของสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กนะครับ ได้แก่พวกไวรัสนะครับแบคทีเรียแล้วก็เชื้อรานะครับ โดสหรือปริมาณรังสี UVC เนี่ย ซึ่งมันเป็นผลคูณของรังสี UVC กับเวลา ที่เชื้อโรคเล็กๆพวกนั้นน่ะอยู่ในบริเวณสนามของรังสี UVC นะครับ ไอตัวโดสของ UVC เนี่ยเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดนะครับที่จะส่งผลต่อ ประสิทธิภาพของไอตัวระบบ Upper Room UVGI นะครับไอตัวโคมรังสี UV ที่ติดอยู่บน ด้านบนนะตรงใกล้ๆเพดานนะครับของห้อง ปัจจัยหลายตัวนะครับที่เกี่ยวมันเกี่ยวข้องกับ ปัจจัยหลายตัวนะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับ โคม UV นะครับ Layout นะครับผังของระบบ แอร์นะครับ แล้วก็ รูปแบบการไหลเวียนอากาศซึ่งเป็นผลลัพธ์ของไอตัว Layout ระบบแอร์เนี่ย สามารถที่จะส่งผลต่อประสิทธิภาพ ของการใช้ Upper Room UVGI ได้นะครับ